ภาพสามพี่น้อง ปลา ปลา ภาพสาม โอ้ ไปนะ
ขาวปลาตะเพียน
ปลาลดภาพสอง สาวต๊อก มีแต่แม่ใหญ่ๆ อันนี้ได้คู่บาทเลย โอ้ สอง มีแต่ตัวใหญ่ๆ หมานคัก หมานคัก โอ้ย พุ้นนะ มาเบิ่ง มาเบิ่ง ปลา ปลาลดอ้อยต้อยเลย ป๊าด พี่น้อง สาวติ๊กเมือแป๊บเดียว เมือเอาปลาไว้ กลับมา อ้อยต้อยเลย มีแต่ปลาลด
ปลาลดคัดไซส์ได้
เออ ตัวบักใหญ่บักใหญ่เลย ตาแกฮื้อไปเลย ลี่หรือโต่ง นี่เด้ บ่าวเคนสาวติ๊กกับเมือเอาสะดุ้งมายกคือกันจ้ะ มาลุ้นกันต่อพี่น้องจ้ะ ปลากำลังขึ้นเลยช่วงนี้ เดี๋ยวค่อยไปยามมองเฮาต่อ ให้บ่าวเคนกางสะดุ้งก่อน เจเจกะ <laughs> น่าจะต้องได้ปลาลดอีกแล้วดิบ่าวเคน โอ้ แต่แม่ใหญ่ๆ แหม เออ อยู่นี่แหละเฮาบัดนี้ อ่ะ ลอยมาแล้ว เออ ลอยมาเลย นี่แหละ มาวางนี่แหละเฮากะ เออ ปลาลดกำลัง อู้ย พุ่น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  ปลายังบ่รู้ สะเดิดดงอยู่ เออ ไล่บ้างแน่เจ๊
ปล่อยให้นานๆ จักหน่อยเนี่ย น้ำขุ่นละมาได้ปลา
นั่นดิ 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 6 ศอก สองพาน
ศอกตัวนี้
สองพานหรือสอง เอาพานเดียวบ่
พานเดียว
จักเซน
2 เซน 2 เซนพานเดียว
นั่นแหละ ต่อมาจะใช้นี่มาวางข้างสาวต๊อกนี่
อันนี้มันจักเซน
อันนี้ 7 ศอกแต่ว่า โอ้
นี่หน่อยได้ลากออกเลย
โอ้ย ลึกแท้ล่ะ หน้านี่คือลึกแท้ล่ะ
ครับดูเด้อ
บ่ เอาลองเบิ่งแล้วค่อยไปยามมองเฮา
เอามาแล้วค่อยลอย
ต้องได้คู่บาทเลย เออ ปลาลดไหม อ้าว บ่าวเคนปลากระโดดอยู่ข้างหลังอะไหม อันนี้ อันนี้ไหม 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 เออ
น้ำมาหลายเลยได้นี่
เออ เออ น้ำมา
เพราะอย่างเขามาอยู่แล้วน้ำมันเพิ่งไง คือดางเพิ่นมันแบบ น้ำคือดาง
นี่เจ เอาแนวตักพี่
เจได้ตัวบักใหญ่เลย เอามาเร็วๆ เอามาไว้ก่อนเร็วๆ สุ่ม อ้า ภาพสามพี่น้อง ป้า ป้า ภาพสาม
เอาแนวตักให้
เอาแนวตักก่อน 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 ว้าย หมาน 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 หมาน
โอ้ เจ เจ เจได้อีกแล้ว
ว้าย เจ เฮ้ย ตอนนั้นแม่ไปเอานำลูกแน่ เนี่ยมันซักได้
สองพัน
แม่น 2,000 เออ ปลายังบ่รู้ นี่ๆๆ มาดักเอาอยู่นี่เฮา มาแล้ว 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 มันยกบ่าวเคน บาทเดียว ปลาลดสามโตเลยพุ้นน่ะ ปลายัง เออ เด้ ได้อีก ได้อีก ปลากระแยง ไว้นี่ เอา เออ บ่าวเคนถนัดขวา ยันอยู่ใกล้น้ำ เฮ้ย อย่าเตะมันเด้อ ปลาหยัง ปลาขาว ปลาตะเพียนหั่นแหละเนาะ
ตะเพียนหั่นแหละวะ
ที่ไหน
นี่เด้ ได้สองโตเพิ่นได้นี่เด้
โอ้ หมานขนาด
นี่ นั่นดิ โอ้ย
เจ เจกำเอาบ่
เออ ค่าซุ่มเด้อ อย่าลืมค่าซุ่มเด้อ <laughs> เบิ่งดีๆ เจเจ เบิ่งดีๆ เออ ถ้าเบิ่งกลางคืนเด้อ บัดนี้เด้อ จักหน่อยเมือเอาโคม ฮึบ ของไผ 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 เด้อ กะแยงสอง ก็ต้องเมือเปลี่ยนแม่
โอ้ย บ่เปลี่ยนเลย
สองพันนี่น่ะ
ฮะ
เอาสองพันนี่น่ะวะ
สองพันบ่
เออ เอาปลากระแยงมันก็สิปลดยากหน่อยจักหน่อย ไอ้เนี้ย
โอ้ย ตั้งผมก็ถือถุงแล้ว อันนี้มันพันเดียว บาทสามเลยเนาะ สองพันเนาะ
เออ บาทสามเลย เก็บสองนำแหละ เด้ ปลาลด ปลาลด ปลาลด
อันนี้ค่ะ มันสู้ชีวิตนะ มันจะขาด
<laughs>
ฝั่ง
ออกงานดุ
ออกงานบ่อย เอาไปขังใส่อาหารไว้บ่
ฮะ
ขังใส่โอ่งไว้บ่
บ่
บ่แหละ ซุยเบิ้ลแหละ
เอาใส่โอ่งแล้ว
อ๋อ บ่ บ่ หักใส่น้ำซื่อๆ อ่ะ ยก ยก ยก
รอบนี้แหละ เพราะว่ามันร้อย ใส่อ่างปูนไว้เลย
สต๊อกได้หนึ่งตัว บ่ได้อันนี้
นี่ปลาลด
ปลาลด ปลาลด ปลาลด
โดดใส่เลยเนาะ
โดดใส่เลย นี่มาอีกแล้ว ปลาลด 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 เด้ ได้คู่บาทเลย ปลาแซ่บซะด้วย
ลังตาแบบนี้
ป๊าด ของสต๊อกก็แฮงใหญ่บัดนี้ ป๊าด ผู้ เอา 2 นิ้วนี่
ปลาลดเลยเนาะ
โอ้ พุ้นน่ะ เป็นได้กำ ตัวใหญ่ขนาด
จนลายเลย หางลายเลย
โอ้ บุกบุกบุก สองน้องเฮาอยู่นี่ล่ะ
ใส่จนลายเลยอะ
ไปทางพุ่นครับ
ปลาลดโผล่มา โอ้ย ตอนี่นะ สิฮอดแล้วบ่เคนเอ้ย มันลอยมานี่ บ่ เออ
โอ้โห เนาะ
เออ มันขึ้นแล้วมันจะดีดน้ำ
อ้าว สต๊อกตัวบักใหญ่ ปลาหยัง พุ้นน่ะ ปลากระแยงพร้อม นั่นน่ะ ตอมาฮอดแล้วบ่เคน จักกะบ่เคนก็ต้องถอยหลังยับเอาหาสต๊อกจักหน่อย เด้ ปลาลด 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 ตัวบักใหญ่เลย เออ ปลาลดตัวบักใหญ่เลย เออ ยับมาหาสต๊อกจักหน่อย ตอก็มา
รอตอหนีก็มาใกล้เป็นลาบ เออไว้ ลงน้ำไปลาบมันก่อนนะ
ไป ลงไป เอาตอหนีดู โอเค ลงง่ายโคนละ ปึ๊บ ตกได้ตัวหนึ่ง โอ้ หล่นซ้ำ แม่นหยังอันน่ะ <laughs> มาแต่ใส ก้อนบักใหญ่ แต่ยกอีกจังหน่อยไปสิไปอันนี้ละ ไปยามมอง ไป เป็นบาทอยู่
บ่เหลือเต็มตึ้ง
มาเบิ่งมองบัดนี้
โอ้ย แล่นเข้าไปแล้ว ป๊าด ตำจนจะขาดแล้วตอนนี้
โอ้ ดิ้นจนจะขาด
<laughs>
จักตัวบ่าวเคนยกมาก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัว เป็นพวงอยู่ พุ้นก็แม่นบ่ ผู้ แม่น แม่นผู้ หกเจ็ดตัว มือเอาปลาไว้เด้ซะ ยกยออีกแป๊บนึงเมื่อกี้นี่ เอาปลดปลาก่อน แล้วกลับไปยกยออีกเนาะ
กำลังมันยก
กำลังมันยกยอก็ได้
ห่วง มองก็ห่วงนะ
เออ มองก็ห่วง ยอก็จะยก ปลดปลา ปลดปลา เสียงปลาเล่นอยู่ในท่อ นี่ท่อนี่
น่ะ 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 เล่นอยู่ใกล้ๆ
เดี๋ยวมันสิออกมาเรื่อยๆ คนนี่เงียบๆ แล้วมันก็ออกมาแหละ ใส่สองหัวจะอยู่นี่ ยับลงมาอีก มันจะเป็นคลองน้ำไหลลงมาแบบนี้ อันนี้ก็มีพุ้น โอ้ย ตีงนวลเนียดนวลเนียดอยู่พุ้นบ่าวเคนเอ้ย
อ๋อ
ได้เบิ่ง
อ๋อ เป็นพวงเลย
ป๊าด จนขาว โอ้ ไปดิ โอ้ ทางพุ้นก็ดิ้นขนาด ผู้ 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 บ่าวเคนเด้อ ผู้ ผู้ มันมีสอง ซื้อมาอันนึงเลยตัด มันยาวโพดเลยตัด เลยใส่หลายทาง มอง
ที่ใส่มันบ่หลาย พอแต่กระจอกกระแจก มาสางให้ไม้ออกอะ
เออ ปลดปลาเนี่ย สางในไม้แน่แหละ ปลดปลาแล้วก็ไปยกยอต่อ ปลาลดกำลังขึ้นเลย มองก็ห่วงคือเว้าหั่นแหละ ยอก็อยากยก ติ๊กอยู่เบิ่งทางพุ้นพุ้น ติงอยู่ยีดอยู่ยีดอยู่พุ้น เขาเอิ้นหยังนะ ข่าวมองบ่
ข่าวมอง
นั่นแหละ มันตีงแฮงทางพุ้น อยากรู้ว่ามันจักโต จักโตมุมนี้ได้
สี่
สี่โต โอ้ย พุ้นติดคู่เลยพุ้น กอดกันอุ้มลุ่มอยู่สองโต เออ พี่น้อง นี่ที่สาวติ๊กว่ามันคือติงอยู่ยีดอยู่ยีดเบิ่ง ป๊าด พุ้นนะ เต็มเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ป๊าด ขนาดจนขาว เอา ให้บ่าวเคนปลดปลาก่อน ใช้เวลาอยู่ได้นี่ 10 ตัว ปลดขี้เหงื่อนำเนาะบ่าวเคนเนาะ
แม่นจ้ะ
พากันมายกยอต่อแล้วจ้ะ นี่ปลาได้บักหลายหนึ่งไปเมื่อกี้นี่ นี่ปลากระแยงหนึ่งตัว เออ ผู้เลาะแคมผู้ สาวต๊อกเอ้ย ขึ้นขนาด หั้นเด้ หั้นเด้ บ่อนบุยบุยอยู่ห่า
ยายเลาะแคมลองพู้น ไปเรื่อยๆ ลอง
มันขึ้นแต่แคมฝั่งพุ้น เมื่อกี้เห็น สาวต๊อกเห็นปลาโดดขึ้นแคมฝั่งเลย เผื่อไปฮอดมันโดดลง เออ ปลาลด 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 เออ หั้นดิ อ้า สาวต๊อก หั้นดิ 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 โอ้ แม่ไข่
เดินเข้าไป
ท้องบักใหญ่
โคตรแรง ขึ้นใกล้
เออ โอ้ แม่บักใหญ่เลย
ใหญ่ตัวนี้
ปลาลด ปลาลด สาวต๊อกได้แต่ปลาขาวแม่ไข่ ทางนี้ได้แต่ปลาลด
ปลาลด
เออ
ปลาลด
ลดแม่ไข่คือกันแหละ คักขนาดเลย เอาแนวตักมานำ ซั่นละบ่แฮงจับปลาลด
ต้องพลาดเดียวเลยทันปลาขาวเด้
เนาะ
เอาบ่ทันปลาขาว
โอ้ย ผู้เจ๊ ผู้ปลาค่อโดดขึ้นอยู่ผู้ พี่น้องเห็นบ่ เจ๊ไปแม่ มันยังบ่ลงเจ๊ ยังบ่ลงเจ๊
ต้นไม้นั่น
ต้นไม้ใหญ่นะเจ๊ ต้นนั้นน่ะ เจ๊มันยังอยู่เจ๊ เจ๊มันยังอยู่ ต้นนั้นน่ะ ยังบ่ลง ยังบ่ลงเจ๊ นั่นน่ะ สาวต๊อกต้นไอ้นั่นน่ะ กฐินณรงค์นั่นน่ะ กฐินณรงค์ สต๊อก กฐินณรงค์ ลงแล้วบ่ พี่น้อง ต้นกฐินณรงค์น่ะ ปลาค่อแม่โดดขึ้นแม่ ปลาลดอันนี้
ไปอีกเจ๊
พูนต้นกฐินณรงค์พูน ลงแล้ววะติ ปลาลดเด้อ เด้อ มันบอนใส่นะ นั่นแหละ มันโดดขึ้น
นั่นแหละ แถวนั่นแหละ มุดอยู่ป่าบ่
บ่ มันลงเลย สต๊อกว่า ต๊อกเห็นอยู่ เออ เออ ปลาจะขึ้นแล้วน่ะ เออ ปลาลด ปลาลด
ปลาลดซะก่อน โอ้ ปลาใหญ่เริ่มมาแล้ว
เออ ปลากระแยง โอ้ หันเด้ สองบาทนี่ โอ้ สต๊อกก็ได้ปลาลด ปลาลดหรือปลากระแยง เด็ก ปลากระแยงอย่าหั่นมัน ถ้าโตใดรอดเอาไปเลี้ยง ปล่อยลงสระ ได้กินนะ
เอาน้ำใส่ไว้
แม่น ปลาลดนี่อย่าปล่อย บ่เห็น
บ่ได้กิน
เออ
ปลากระแยง ปลากดปล่อยได้
ปลาค่อไว้นะ
ปลาขาว ปลาตะเพียน โอ้โห ไปยัง
ปลาลดภาพสองสต๊อก มีแต่แม่ใหญ่ๆ
กำลังมา
โอ้โอ้ โอ้ พี่ วางกระดุมก่อน วางกระดุมก่อน มันปีน เออ เอามันขาด มันออกมาขาด
ไม่เนาะ
เออ
ตัวเขาแข็ง
ยกก่อน ยกก่อน มีปลาด้วยนั่น อย่าประมาทวางแบบนั้นน่ะ นั่นดิ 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 ถิ่มกระดุ้งไว้ซื่อๆก็ได้สต๊อก ปลาลด ปลาลด มา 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 กลับมาบ่อนเก่า
กลับมาบ่อนเก่า มันกำลังมา
เออ มันมาเล่นน้ำ
มันมาดูดแป๊บแป๊บแป๊บ แม่นหมด
อันนี้ได้คู่บาทเลย ลงครึ่งนึงก็ได้ บ่เคนเลย รัดน้ำไว้เลยแบบเมื่อกี้นี่
ปลาอย่างฮะ
โดดเห็นโต
พ่อปลาใหญ่เนาะ
ปลารดมันกินน้ำเอา
<laughs> โอ้ สอง มีแต่ตัวใหญ่ๆ ปลาลด ปลาลด
ปลาใหญ่เข้าเนาะ นี่เนาะ
เด้ โอ้ ได้คู่บาทดีตัวนี้ มีแต่แม่ใหญ่ๆ ออนซอน ออนซอน เอาอยู่นี่ละเฮาบัดนี้ค่ะ ไม่ต้องหลับต้องนอนกันแล้ว ใกล้สิมืดเลย แฮงมืดแฮงขึ้นเพราะว่า
หาฟืนไปได้เจเจเอ้ย
ดังไฟผิงเจเอ้ย เจเมือกินข้าวก่อน
กินข้าวแล้ว
ออกจากของเจเจ
นี่
ปลาลด
เออ
โอ้ มันตำมันนี่เจเจ มันสะเดิด จำกับดัก
เออ จำกับดัก โอ้ย จักปลาลด จักปลาขาว พี่น้องเอ้ย เออ เต็มสะดุ้งอะยะ พี่น้องกลับมาถึงบ้านเลย ตอนมืดๆ สาวติ๊กบ่าวเคนบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง แต่ถ้าในช่องบ้านแดง บ้านส้มหั้น สาวติ๊กไลฟ์สดอยู่ มาเบิ่งผลงานบัดนี้ พู้นนะ ปลาลดแยกไว้ สาวติ๊กเอามาไว้เทื่อนึงเลย ช่วงหัวค่ำเขาถืกดีขนาดเลย
ปลากดบ่าวเคน เคนเอาปลากดใส่อ่างก่อนเด้อ
ตัวใดที่มันยังบ่ตุย บ่าวเคนสาวติ๊กสิเอาไปปล่อยสระ
ค่อยเลือก
ปลายังแหน่ไปปล่อยค่ะ
ปลาเสื่อมปลาขาว เดี๋ยวค่อยเลือกอีกเทื่อนึง
บ่าวเคนเอาไปปล่อยมั่งแล้วบ่
นี่แหละ อยู่ในอ่างเลยจ้ะ นิดหน่อย
หากะมังมาแยก อันนี้ปลาลดล้วนๆ นี่แหละ สาวติ๊กเอามาไว้เทื่อนึง สาวติ๊กเทใส่ถุงแช่แล้วฟ้าวไปใหม่
ปลาลด กำลังใส่มาเทแต่บัดนี้
อันนั้นเด้ เทเลย พู้นกะมังเขาอยู่ทางพู้น
เดี๋ยวกะมังอีกก่อนเด้อ
<laughs> ปลาเสื่อม ปลาเสื่อมก็ถืกดีดี แฮงค่ำแฮงถืก ถ่ายบ่ได้ มืดตื้อๆ บ่เป็นหยัง มาเบิ่งผลงานอีกทีโลด
ผลงานเอา
สาวติ๊กก็ได้ครึ่งกะมองพู้นเด้อ บ่าวเคนน่ะ ทั้งปลามองทั้งปลาสะดุ้งเนาะ
แม่น
อ่ะ กะมังมาอีกก่อน ก่อนหน้าบ่าวเคนเอาไปนี่หรือยัง มาปล่อยในนี้ โอ้ย เต็มเลยอยู่นี่กะ บ่ได้มีปลาเด้อ นี่มีแต่ปลาปล่อยใหม่เด้อนี่ บ่าวเคน มันหงายท้องปะงงปะงังอยู่ ปลากดปลากระแยง
เดี๋ยวค่อยเลือกเอา
จะเอาไปปล่อยสระ ตัวใดที่มันยังบ่ตุย มาเบิ่งปลาลดบัดนี้ น่ะ ปลาลดหนึ่ง ปลาขาวหนึ่งพุ้นนะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย
ปลาลดเลยครับ
ขนาด
แม่ปลาลดนะ
โอ้ย คุณแม่ปลาลดแต่ละตัว โอ้ บาท 2 บาท 3 บาท 3 บาท 2 อยู่เนาะ ได้คู่บาท
โอ้ย คุณแม่ปลาลดนะ ป๊าด หมานบ่ครับ
โอ้ย พุ้น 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 พุ้น
สอนแม่ปลาลด
พุ้นนะ พี่น้อง สามกะละมัง เอามาเรียงกันด้วยค่ะ
สามกะละมัง
โอ้
นะ
พุ้นน่ะ มันแปะ 10 โลบ่อยู่เด้นี่เด้
งานเข้าแล้วบัดนี้
โอ้ย
งานเข้าแล้วนี่
งานเข้าตอนครัวแล้วบัดนี้ ผู้ใดหันมื้ออื่นเช้ามาครัวซอยนี่เด้อ <laughs> แต่ว่าคลิปนี้ปล่อยมื้ออื่นเช้าพุ้นดอกจ้ะ ยกยอตอนแลงนี่ อยู่พุ้นก็หลายเด้ เป็นโล ผู้บ่าวเคนเอาไปปล่อยฮะ เพราะว่าเพิ่นสิว่าเพิ่นสิไปปล่อยสระคือว่าหั่นแหละ
ตัวใด เออ ตัวใดตุยแล้วค่อยเอาออก
ปลาเสื่อม ปลากระแยง ปลากด ได้ตุยมื้อเช้าจั่งเอาออก ขยะมัน
เอาออกตอนนี้เดี๋ยว
ออกตอนนี้เลยบ่
คัดก่อน
เอา สำหรับบ่าวเคนสิคัดปลาที่มันยังบ่ตุยจ้ะ เอาไว้ไปปล่อยสระเฮา แต่มื้อเว็นนี่ก็เอาไปปล่อยเติบนึงเลยได้เนาะ
แม่น
เอาไปปล่อยอีก
ไปปล่อยอีก
อู้ หมาน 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 หมานอีหลีจ้ะ ม่วนอีหลี ปลามองก็ถืกคัก ปลายกยอก็ถืกคัก จักปลากด ปลาสารพัดปลา โอ้ ปลากดว่าซั่น ปลาลด เออ เอา วันนี้บ่าวเคนสาวติ๊ก ครับผม ก็สิลาพี่น้องไปก่อน มื้ออื่นเช้าไปอีกเนาะ
ครับ เอาครับ คลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหน่อยเด้อครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า หมานคัก หมานคัก อุ้ย พุ้นนะ